สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST วัน กันอีกเช่นเคยนะ และในวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามีอะไรสนุกสนุกอีกแล้วนะครับผมมีคนให้ผมด่าตั้งแต่เช้าเลย <laughs> โอเคนะครับผมคลิปนี้เนี่ยมันจะมี สอง เรื่องด้วยกันเรื่องแรกนะมันจะมีคนเอาผมไปแขวนนะครับผมซึ่งพูดง่ายๆว่ามันน่าจะดูคลิปไม่จบหรือฟังคลิปไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ไม่รู้น่าจะปัญญาอ่อน <laughs> เออเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่าความปัญญาอ่อนของมันเนี่ยมีขนาดไหนเนาะอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวละครที่จะมีการ rerun นะครับผมเท่าที่ฟังมาเนี่ยมันจะ rerun ก็คือ สิบสาม นี้ที่แน่นะ rerun ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืองินนะครับผมอางิน rerun ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้ไปดูช่องกิกุเขาก็เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผมก็คือการ rerun ตัวละครอย่างโทชิโร่อิจิโกะนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครอย่างไอเซนมันจะมีอยู่สองอย่างนะวันที่สิบสามนี้บางทีอาจจะ rerun ทั้งสี่ตัวนี้ก็คือเราสามารถแบบเลือกตัวละครที่จะ rerun ได้หรือจริงๆแล้วเขาพูดว่าจะมีการ rerun งินนะครับผมแต่ว่าตัวละครอีกสามตัวที่เหลืออย่างเช่นอิจิโกะโทชิโร่แล้วก็ไอเซนเนี่ยทีมงานเขาพูดว่าเดี๋ยวจะมีการ rerun ตามมาทีหลังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่เอาเป็นว่างินเนี่ย rerun ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะ rerun หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะจะมาพูดทางด้านของตัวละครนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้อิจิโกะโทชิโร่แล้วก็จะเป็นทางด้านของไอเซนงินนะครับผมตัวละครไหนน่าสนใจอยู่บ้างเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่านะคือตอนต้นคลิปเนี่ยจะมีคำ toxic มากมายนะครับผมน่าจะด่าไอ้นั่นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดข้ามไปเลยนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากฟังทางด้านของตอนต้นนะครับผมไปฟังทางด้านของ แนะนำตัวละครทั้งสี่ตัวนี้เลยนะครับผมมันก็จะเหมาะกับผู้เล่นใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะพูดด้วยผู้เล่นใหม่กลับมาเอ้ยผู้เล่นเก่ากลับมาเนี่ยเราจะได้ถึง เจ็ดพัน เพชรด้วยนะอืมเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงกันเอาล่ะก็เลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองกันนะร้านได้เปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อี อาร์ พี เอ วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอันนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า วันที่แล้วเนี่ยผมได้มีการลงคลิปนี้หลายคนตกใจเกมกำลังจะตายนะครับผมจริงจริงไหมมีคำตอบซึ่งคลิปนี้สาเหตุที่ผมทำมาผมเห็นในกลุ่มคือมันไม่มีใครออกมาปกป้องเกมเลยเว้ยว่าแบบมันก็มีแต่เอ้ยเกมเริ่มกินตุๆนะครับผมเกมกำลังจะตายไอ้คำว่าเกมกำลังจะตายนี่แหละผมก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์ที่จะมาทำในคลิปนี้แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ดิสเครดิตเกมด้วยนะผมแม่งโคตรรักเกมนี้แต่ไอ้นี่สมองมันน่าจะแบบพิการหรืออาจจะมีการรับรู้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้อะเดี๋ยวเรามาดูกันผมระเบื่ออ่าเขาเข้า YouTube หาว่าเอ๊ะหาสาระว่าเล่นแนวทางยังไง ช่องนี้เอาชาวเกมที่เล่นมาตั้งแต่แรกหมดความหวังเติมไปอีก ข่าวมั่วๆ ถามเองตอบเอง เอายอดวิวสปอน สร้างหน้าปกหน้านนใจ เฮ้ออืมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือข่าวมั่วๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดตามผมอะสิ่งที่ผมพูดในคลิปคือสิ่งที่เดฟออกมาพูดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของต่างชาติเดี๋ยวเขาสรุปมาสรุปมาแล้วผมก็เอาไปโพสต์ทางด้านของในแฟนเพจอีกที หรือนะครับผมบางทีเนี่ยผมมีการไปดูนั่งดูคลิปเลยใช่ไหมแล้วก็แปลทีละคำที่มันจะมีซับภาษาจีนขึ้นมาเออผมก็กดแปลกดแปลกดแปล ดังนั้นข่าวมั่วๆคือมึงไม่ได้ดูหรือว่ามึงไม่ได้ไปหาข้อมูลครับกูถามจริง <laughs> โอเคนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปนี้กันดีกว่าสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยไอตอนต้นผมก็ได้มีการพูดถึงว่าเฮ้ยที่หลายคนกังวลเนี่ยมันคืออะไรหนึ่งเลยนะครับผมในเรื่องของ chapter ที่สิบแม่งก็ไม่มานะครับผมไม่ผ่านลิขสิทธิ์เอ่อไหนจะเรื่องที่เพจ Official จีนทุกคนรู้ใช่ไหมว่าจีนเนี่ยมันเป็นเอ่อยังไงอะเพจหลักนะครับผมแล้วก็เป็นค่ายผลิตเกมดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นฐานะของเพจหลักเลย การที่โดนลบคลิปทั้งหมดแสดงว่าโดนลิขสิทธิ์แรงจริงรอบนี้นะครับผมจากคำพูดที่ dev เนี่ยได้มีการพูดในใน live stream ที่แล้วโอ้โหสถานการณ์ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแย่นะครับผมแต่ผมก็พยายามให้กำลังใจนะ ก็คือพาทุกคนเนี่ยไปดูข้อมูลนะครับผมอย่างเช่นไอ้ไหนวะเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูอ่ะเดี๋ยวดูซับก่อนนะครับผมซับนี้แปลด้วย
นั่นหมายความว่าเกมที่กำลังแบบโดนลิขสิทธิ์ใกล้จะตายหรือ
เอไอนะ เนี่ยเกมเพิ่งบุกตลาดเวียดนามเกมที่กำลังโดนลิขสิทธิ์ใกล้จะตาย
ว่าจ่ายลิขสิทธิ์ไม่ไหวอ่ะเขาคงไม่เปิดทางด้านของเซิร์ฟเวอร์เพิ่ม
นะครับผม อ่ะจ่ายไม่ไหวเขาคงไม่มาเปิดทางด้านของเซิร์ฟเวอร์เพิ่ม คุณลองคิดดูว่าที่ผมพูดไปอ่ะเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเพิ่งเปิดเอาโดนลิขสิทธิ์เกมตาย คือถ้าเขาไม่มั่นใจว่าเกมแม่งจะอยู่ได้อะเขาไม่เปิดหรอกนะครับผมมันมีผลเสียนะครับผมแล้วก็เขาต้องจ่ายนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะอ่ะดังนั้นนี่คือสัญญาณอันดีแล้วอันแรกที่ผมบอกว่าถึงแม้ว่าไอทางด้านของคลิปเนี่ยใน
คุณลองคิดดู
Bilibili นะครับผมหรือว่าใน TikTok จีนมันโดนลบนะครับผมแต่ว่าการที่ผ่านมาวันสองวันแล้ว ทางด้านของเกมนี้เนี่ยบุกตลาดเวียดนามแปลว่าเขาน่าจะมีการคุยเรื่องลิขสิทธิ์ได้ดีขึ้น อันนี้ผมพูดในคลิปนะไอเวนแม่งไม่ฟังเหี้ยอะไรเลย
ตลาดเวียดนามนะเปิดมาปุ๊บ หนึ่งเดือนสองเดือนเอ้าเกมปิดใช่เหรอไม่ใช่นะครับผมผมคิดว่า
<laughs> อ่ะเปิดมาปุ๊บหนึ่งสองเดือน เกมปิดมันใช่หรอเออผมว่าไม่ใช่ใช่ไหมล่ะดังนั้น
น่าจะเป็นการย้ายดังนั้นมันรับมือได้อยู่แล้วนะ
อ่าเขารับมือได้อยู่แล้วอ่าอันนี้ซับนะครับผมอาจจะแปลผิดนะสำหรับเกมนี้อาจมีโดนขัดไปบ้าง
ครับผมสำหรับเกมนี้ อาจจะมีโดนแบบ ผมคิดว่าเกมนี้อ่ะไปรอดอยู่แล้ว
แต่ผมว่าเกมนี้อ่ะไปรอดอยู่แล้ว
อ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาดู
เออนี่มึงฟังเหี้ยอะไรเนี่ยมึงกูถามหน่อยดิมึงอ่านออกไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปตอนที่ผมสรุปอ่ะสรุปอีกทีนึงอ่ะอันนี้ผมก็เปิดให้ดูนะว่าเฮ้ยไอปัญหาเนี่ยมันเจออะไรบ้างมันก็จะมีทางด้านของพวกเสียงพงเสียงพากย์นะครับผมอันนี้ผมไปหาข้อมูลมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะถามว่าเฮ้ยและไอคำพูดที่เดวิลพูดเนี่ยตอนนี้มันหายไปไหน
นี้ก็
ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่ใช่เดวิลดิอ่า dev นะครับผมพูดมันหายไปไหน คืออย่างที่ผมบอกไปว่าโดนลบหมดแล้วนะครับผม <laughs> ช่องบิลลี่บิลลี่จีนเนี่ยมันมันไม่มีอะไรเลยอ่ะดูตรงนี้นะครับผมมึงอ่านให้ชัดๆนะไม่ว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมเติมไปเหอะนะครับผมเพราะว่าไอ้เงินที่เราเติมเนี่ยเขาก็จะเป็นเอาไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับผมเกมอยู่รอด
มาละเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันก็จะไปเป็นค่าลิขสิทธิ์นะครับผมทำให้เกมอยู่รอดเอาล่ะสรุปเลยก็คือนะครับผมอย่าไปซีเรียสอย่าไปใส่
เอาล่ะ สรุปเลยนะครับผมใช่ไหมอย่าไปซีเรียสอย่าไปใส่ใจเลยเกมนะครับผมมันอยู่รอดอยู่แล้ว
ใจเลยเกมน่ะ มันอยู่รอดอยู่แล้วมีเงินพอที่จะจ่าย
เออ ไอ เอ ไอ มันแปลเหี้ยอะไรของมันเนี่ย ตอนนั้นผมน่าจะพูดว่าเขาน่าจะมีเงินพอที่จะจ่ายใช่ไหมค่าลิขสิทธิ์แต่ติดที่ว่าเขาอนุมัติไหมส่วนเนื้อเรื่องผม cutscene นะครับผมตอนนี้เขาได้มีการตรวจสอบแล้วใช่ไหมผ่านมาหลายเดือนตอนนี้ patch หน้านะครับผมจะมีการปล่อย chapter ที่สิบมึงฟังไหมเนี่ยมึงฟังไหมการปล่อย chapter ที่สิบตอนแรกเนี่ยมันโดนทางด้านของลิขสิทธิ์ให้เขาตรวจสอบแล้วเขาไม่เคยให้ผ่านเลยนะเว้ยไอ chapter ที่สิบตอนนี้เขาปล่อยมาพร้อมกับเปิดทางด้านของเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยแค่นี้มึงควรจะรู้แล้วหรือเปล่าว่าเกมเนี่ยมันมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วมันเป็นไงมึงมึงได้ดูโพสต์ล่าสุดไหมกูโพสต์ไปแล้วหรือไม่ก็คลิปล่าสุดก็ได้เขามีการวางแผนนะครับผมตัวละครถึงปี สองพันยี่สิบแปด นั่นการันตีว่ามึงจะมีตัวละครเล่นถึงปีเอ้ยถึงสามปีเลยโอ้โหคือมึงไม่ฟังเหี้ยอะไรเลยเนี่ย <laughs> มึงต้องให้กูมาด่าใช่ไหมลำบากกูเซ็นเซอร์อีกอันนี้ขอบคุณคุณ
หมายความว่าเขาน่าจะ
บี เค นะครับผมที่ได้ติดตามผมแล้วก็ดูคลิปผมจริงๆจังจะได้รู้เนื้อหาว่าผมเนี่ยเอามาพูดอะไรเนี่ยเขาก็พูดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยแล้วคุณดูคำตอบไอเวนนี่นะนิสัยภาพหน้าปกหลอกลวงหลายอันละเนี่ยมันมันเอาอะไรมาแขวน Animation Skill spoil ตัวใหม่มาแน่มันมันพิมพ์บอกอะไรนะ spoil ตัวใหม่หาสาระผมไหมว่าจริงหรือไม่จริง ที่เจ้าตัวยังไม่รู้ไม่รู้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนวะเคมปาจิก็เข้าแล้วแป๊บหนึ่งกูหาคลิปนั้นก่อนเนี่ยกูหาคลิปที่มันเป็นประเด็นเนี่ย
ที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนก็ตอนนี้เนี่ยทางด้านของเพ
ทุกคนปุ๊บ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย รีประมาณห้าวันสิบเจ็ดชั่วโมงแล้วแล้วก็เพจอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ได้มีการ spoil นะครับผมตัวละครที่เป็นเคมปาจิโอ้โหถ้ามึงมีสมองมึงควรที่จะรู้ไหมว่าเคมปาจิมันจะเข้าเป็นตัวหน้าแล้วนี่คือเพจอย่างเป็นทางการนี่มึงรู้ไหมหรือว่ามึงไม่รู้อะไรเลยว่านี่คือเพจอย่างเป็นทางการเพจทางด้านของเอ่อเจ้าของเกมแท้ๆเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยมึงเห็นหน้าตา
จนะครับผมเป็นทางการ spoil มาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนก็คงจะเห็นจากหน้าปกหรือว่า
dev ไหมเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ใส่แว่นนี่แหละหน้าตา dev มึงรู้ไหมเนี่ยจริงหรือไม่จริงหรือว่าในคลิปผมมีการพูดว่าเอ่อบางทีอาจจะไม่ใช่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับผมเพื่อ save ตัวเองนะไม่รู้ว่ามันจะมาจริงหรือเปล่าแต่ถ้ามึงมีสมองแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะมึงจะรู้เลยว่าการที่ปล่อยทางด้านของ gameplay คิมปาจิมาช่วงนี้นะครับผมถึงแม้เขาจะไม่ได้บอกว่าเคมปาจิจะเป็นตัวหน้าเขาปล่อย gameplay มาแบบนี้เขา spoil ให้ผู้เล่นเนี่ยได้รู้แล้วนะครับผมว่าตัวอะไรจะเป็นตัวถัดไปใช่ไหม ทุกคนเข้าใจไหมอ่ะ gameplay ปล่อยมาแบบนี้คุณคิดว่าเคมปาจิจะเข้าเปล่าตอนนั้นแม่งทุกคนก็เข้าใจไว้ว่าเคมปาจิแม่งเข้าแต่มีไอ้เหี้ยนี่ที่มันไม่เข้าใจคือกูงงนะครับผมอ่ะยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับผมตัวหลุดนะครับผมบอกแล้วว่าตัวหลุดวันนี้จะ spoil ตัวใหม่ผมไม่ว่าจริงไม่จริงทั้งที่เจ้าตัวยังไม่รู้เอาคำเดิมมาอีกแล้วฮะเอาคำเดิมมาอีกแล้วเดี๋ยวนะเซิร์ฟเวอร์มึงเคมปาจิยังไม่เข้าใช่ไหมกูถามจริง ไกด์การเล่นกากจริงหรือไม่หลายๆคนคือจะรู้ดีใช่ไหมตอนเคมปาจิเข้ามาใหม่ๆอ่ะหลายๆคนแม่งเล่นไม่เป็นบอกว่ากากหมดเลยเว้ยแต่ต่อให้เล่นเป็นอ่ะมันก็เป็นตัวละครที่ ใช้ skill ไอ้ skill play ค่อนข้างเยอะ พอใช้ skill play ค่อนข้างเยอะแล้ว คือมันมันเก่งยังไม่สมที่เราแบบลำบากเล่นใช่ไหมล่ะเออมันก็กากไหมก็ผมบอกเลยเลยว่าเอาไปลงหอกากไหมมันก็ไม่กากมันก็พอเล่นได้นะครับผมแต่ว่าใช้ skill play ค่อนข้างเยอะใครไม่มี skill play นะผมบอกเลยว่าโอ้โหลำบากตัวละครตัวนี้แล้วไงก็เอามาลงเนี่ยเล่นง่ายขึ้น buff แล้วคือมึงงงอะไร อันนี้คืออะไรก็คือ buff แล้วไงมึงเข้าใจอะไรไหมเนี่ยมึงงงอะไรมึงเอออะไรเนี่ย <laughs> นี่แหละจะไม่ให้ผมเดือดได้ไงมันโคตรปัญญาอ่อนเลยทุกคนโอเคกลับเข้ามาในคลิปนะครับผมก็ตอบกลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะถ้ามึงมาดูคือมึงมึงกดบล็อกช่องกูไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องต้องการนะครับผมกูอธิบายอีกอย่างมึงเนี่ยเข้าใจไปอีกอย่างคือมีปัญหามีปัญหาในการรับรู้อย่าหาดูเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะทีนี้นะครับผมเรามาพูดถึงกันดีกว่าตัวละครงินนะครับผมที่กำลังจะมีการ rerun เนาะซึ่งหลังจากที่มันเนี่ยได้มีการเข้าแล้ว rerun มาแล้วคือเราควรที่จะมีการปลด C ตัวละครไหมตัวละครนี้นะครับผมจำเป็นจะต้องมี C อะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวละครนี้เห็นเขาบอกว่าการันตี rerun มาแน่นอนนะครับผมเออเพิ่งมาไปก็ rerun เร็วจังวะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบไปกดดูงินจริงๆผมมีภาพแบบว่าถ้าเกิดมีภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของทีมงินนะครับผมเป็นทีมเก่าเลยนะณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการอัปเดตแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของน้องเนลใครที่อยากจะสุ่มงินแต่เอ้ยเราไม่มีน้องเนลเราจะเล่นได้ไหมนะครับผมก็สามารถไปเล่นตัวละครอย่างไอโทเซนได้นะครับผมเพราะว่าโทเซนเนี่ยเขาจะมีการแจกฟรีวันที่สิบสามนี้เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสุ่มงินนะครับผมก็เล่นกับโทเซนก็ได้ซึ่งสอง combo นี้มันก็เก่งอยู่แล้วแต่ไม่รู้นะว่าน้องเนลมาแล้วเนี่ยงินมันจะเก่งขึ้นขนาดไหนกันเชียวนะครับผมไอ้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตตั้งทีมให้ดูสักครู่นะครับผมเอ้ย อ้าวไปแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับผมว่าความสามารถงินเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ผมได้มีการอธิบายแล้วทุกคนสามารถกลับไปดูคลิปเต็มๆได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากเอาสรุปอ่ะผมอยากบอกว่างินนะครับผมเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่โคตรพลิ้วนะครับผมแล้วก็หลบมอนได้ง่ายมากเวลามอนมันจะตีอ่ะอ่ะนี่เวลาเราตีแบบนี้ทิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหมเวลามัน dash ไปอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าหลบด้วยนะครับผมปุ๊บอ่ะอย่างเช่นการตีแบบนี้การกดชาร์จนะครับผมปุ๊บแบบนี้มันจะเป็นการหลบให้อัตโนมัตินะดังนั้นเวลาที่มอนมันตีตอนที่งินมันแทมไอ้แทมอะไรล่ะทิมไปทิมมานะครับผมมันจะทำให้งินเนี่ยสามารถหลบ damage ศัตรูได้อีกด้วยแล้วก็การชาร์จนะครับผม skill ตรงนี้จะมีการชาร์จแบบนี้เวลามอนตีมาจะไม่ขัดจังหวะนะครับผมแล้วก็ไม่โดน damage อีกด้วยอืมอันนี้คือความสามารถของงินนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่บอกว่างินเนี่ยมันเก่งมากๆเลยก็คือต่อให้คุณจะเล่นตัวละครไหนนะเว้ยเราใช้ skill อะคุณเห็นไหม damage ทะลวงของงินจะมีการทำงานอ่ะกด skill ไปปุ๊บเห็นไหมมันทำ damage นอกสนามเรื่อยๆนั่นหมายว่าต่อให้เนลเนี่ยมันจะมาใช่ไหมหรือว่าคุณเล่นตัวละครอะไรก็ได้ที่การยืนอยู่ในสนามนานๆขอแค่กด skill ได้บ่อยๆเนี่ยงินเขาจะมีการทำ damage นอกสนามจาก damage ทะลวงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้เห็นไหม ปุ๊ นี่แหละคือความเก่งของยินนะครับผมก็ไปหาดู gameplay เอากันแล้วกันเนาะผมลงไว้ให้หลายคลิปแล้วในเพจก็มีนะครับผมว่าการลงบอสมันจะเป็นยังไงส่วนการเล่นกับเนลอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีปัจจุบันอ่ะยินผมมองว่ามันก็เก่งอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าน้องเนลมาอีก <laughs> อาจจะเป็นตัวละครที่กลับมา top tier อีกแล้วนะครับผมทางด้านของสายทะลวงเนาะตอนนี้เคมปาจิแซงไปอยู่นิดนึงอืมถ้าเกิดว่าน้องเนลมาเนี่ยก็น่าจะแซงหรือเปล่าหรือน้องเนลจะเล่นคู่กับเคมปาจิได้ดีก็ต้องรอดูกันอีกทีอ่ะต่อไปนะครับผม ซี หนึ่ง อันนี้ผมบอกเลยนะว่า ซี หนึ่ง ไม่ไม่ได้ใช้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครปลด ซี หนึ่ง มาเนี่ยเอ่อไม่คุ้มค่านะครับผมต่อไปครับ ซี สอง ซี สอง เนี่ย damage ulti แรงแต่ผลรวมอ่ะเออหลายๆคนแม่งก็สรุปแล้วใช่ไหมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ากว่าเราจะใช้ ulti ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบเหลือและอยากให้เงินมันแรงๆก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้แต่ความคุ้มค่าโดยรวมอะเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นคืองินนะครับผมมี damage ไม้ตายใช่ไหมล่ะแล้ว การบิวแม่งก็ต้องไปบิวไม้ตายอีกอะดังนั้น ซี สอง เนี่ยหลายๆคนสรุปมาแล้วจากคนที่ปลดนะคืออ่ายังไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นเมื่อเราเนี่ยมีทางด้านของ damage รวมนะครับผมเช่นการตีบอสโวลเนี่ยอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเอาไป ลงพวก dungeon นะครับผมจำกัดเวลาที่ต้องการความเร็วนะครับผมอันนี้ก็ได้แต่เขาบอกว่าบอสเวิลเนี่ยไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ซี สาม นะครับผมอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันจะมีการเพิ่ม level skill ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ damage ทะลวงเพิ่มขึ้นอืมอันนี้ก็จะแรงขึ้นอ่ะก็แรงตาม C นั่นแหละนะครับผมแต่ผลโดยรวมแล้วเนี่ย ซี หก เขาบอกตรงเลยนะว่าอ่างินเนี่ยจะแพ้เคมปาจินะครับผม ซี หก เคมปาจิมันจะแรงกว่าแต่ถ้าเกิดคุณอวยก็จัดไปได้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเล่นง่ายแล้วก็โคตรที่จะพลิ้วนะครับผมยกให้เลยว่าตอนนี้ตัวละครที่ดีที่สุดนะผมยกให้เป็นงินนะครับผมส่วน damage ที่แรงๆหน่อยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเคมปาจิแต่ว่าเคมปาจิมันไปงัดไงอาจจะไม่ตรงสเปคผมสักเท่าไหร่ <laughs> โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมเราไปพูดถึงทางด้านของตัวละครรีรันทางด้านของทั้งสามตัวละครพูดถึงอิจิโกะบังไคก่อนอิจิโกะบังไคเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราจะต้องตีแยกย่อยนะครับผมและการตีแยกย่อยมันก็คือ step หนึ่ง สอง สาม สี่เอ้ยหนึ่ง สอง สามหยุดชะงักนิดหนึ่งแล้วเราค่อยตีต่อนะครับผมอันนี้คือจะเป็นปัญหาเลยนะครับผมใครที่เล่นอิจิโกะบังไคเนี่ยจะเข้าใจดีแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็จัดนะครับผมประหยัดทำไม <laughs> อันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้เดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการเพิ่มนะครับผมในเรื่องของไอ้ตาประทับคอตรงนี้ใช่ไหมใส่ได้สองเซตก็น่าจะเป็นเนี่ยอันนี้อันหนึ่งนะครับผมประจำตัวและที่เขาให้ใส่สองเซตคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับทางด้านของถาวรไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นถาวรเนี่ยไอตัวนี้นะครับผมมันจะดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมบางคนเนี่ยเขายังใส่ตัวนี้อยู่เลยนะของต่างประเทศอะต่างประเทศเขาบอกว่าตัวนี้มันจะดีกว่าดังนั้นถ้าใส่สองชิ้นอะผมคิดว่าอิจิโกะอาจจะ damage กระโดดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนี่การโจมตีแยกย่อยอืม อิจิโกะก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าใครอวยก็สามารถเปิดได้ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ถ้าอวยอิจิโกะ อิจิโกะมีหลายร่างนะครับผม ยังมีอิจิโกะไว้ที่กำลังพิจารณาอยู่นะครับผม เป็นร่างบังไคเลยนะ นี่นี่นี่จะเป็นไอตัวนี้เลย แล้วก็มีอิจิโกะฮอลโล ก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะเอาอิจิโกะบังไคสีดำหรือบังไคสีขาวแล้วแต่ <laughs> โอเค แล้วก็ต่อไปครับ การปลด C ตัวละคร การปลด C ตัวละครเนี่ย ต่อให้อิจิโกะมันเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยนะว่าเอ่ออาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แต่นะครับผมในเรื่องของการปลด C อ่ะ ผมว่ามันขี้โกงขี้โกงมากๆเลยนะ เทียบกับตัวอื่น อย่างเช่นตรงนี้คุณได้อัตรา critical จากการโจมตีแยกย่อยเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าอะไร คือทางด้านของ passive ของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าอัตราคีเขามีการเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว ทุกเปอร์เซ็นต์ที่เขาแปลงมาเนี่ยมันจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ดังนั้น คือมันจะได้เป็น cri damage อืมหรือพูดง่ายๆว่า cri damage เนี่ยมันจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหมแค่ปลด C นะครับผม cri damage มาถึงอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นใครอยากให้โกะเก่งขึ้นอ่ะ ซี หนึ่ง นะครับผมก็ต้องการนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับระยะเวลาต่อเนื่องของตาซาเนสึเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น สาม วินาทีนะครับผมแล้วก็ทำให้ damage ทั้งหมดที่เกิดจากตัวเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์อ่ะก็มีการซ้อนทับ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าปลด C อิจิโกะอ่ะเป็นตัวละครที่ C คุ้มมากๆนะครับผมแต่ติดอย่างเดียวคือตัวละครเขาเนี่ยมันเป็นตัวละคร gen เก่าใช่ไหมล่ะเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับผมของ skill เนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยังมองว่าเป็นตัวละครที่แนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะปลด C นะครับผมอวยตัวละครนี้ถ้าเกิดมันกลับมาก็สามารถสุ่มได้ แล้วก็ต่อไปนะครับผมตัวละครอย่างโทชิโร่ตัวละครโทชิโร่เนี่ยปัญหาเลยก็คือผมมองว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะอ่อน เพราะว่าไอเซนมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้โทชิโร่มันดีขึ้นขนาดนั้น เพราะว่าโทชิโร่เนี่ยมันลำ skill ค่อนข้างนาน แล้วไอเซนเนี่ยก็ไปเล่นกับทีมอื่นมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเล่นกับทางด้านของตัวละครอย่างโทชิโร่เนาะด้วยความที่ว่าการโจมตีปกตินะครับผมลำโคตรนานได้ damage เป็นเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าใช่ไหมหนึ่งโจมตีห้าครั้งอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คุณลองคิดดูว่างินแม่งอยู่นอกสนามแล้วให้เพื่อนตีนะครับผมระเบิดสองครั้งแม่งก็จะเท่ากับทางด้านของ skill โทชิโร่แม่งลำนานๆแล้วเห็นไหมนี่คือความต่างของตัวละคร gen เก่ากับ gen ใหม่นะครับผมโทชิโร่ก็ยังไม่ใช่ตัวละครที่ผมแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าอวยก็สามารถจัดได้เพราะว่าบังไคแม่งสวยจริง <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์แอนิเมชันเนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการนะครับผมเห็นว่าอนาคตเนี่ยจะมีการ rework ตัวละครก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีการปรับปรุงเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่ามันเก่งขึ้นเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผม damage ทั้งหมดของอิซึกายะโทชิโร่เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นการเพิ่ม damage ส่วนฮินะเนี่ยใครที่มีก็ดีเหมือนกันนะครับผมการเก็บฮินะได้ไวขึ้นใช่ไหมมันจะเป็นการลำโทชิโร่ take เดียวจบเลยนะครับผมแบบลำ skill ก่อยไอปล่อยปัดป้องปล่อย skill ต่อสู้ปุ๊บมันจะได้ไอฮินะเต็มทันทีแล้วก็ ulti ลงได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี ซี หนึ่ง เนี่ยมันจำเป็นจะต้องตีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ฮินะเต็มแล้วก็กด ulti ออกเนาะฮินะเนี่ยมันเป็นการ boost damage ทางด้านของ ulti เพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง ก็ถือว่าทำให้ skill combo เนี่ยมันลื่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับทุกครั้งที่ปล่อยการต่อสู้ปัดป้องสวนกลับอัตรา critical เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง แปด วินาทีนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยลดอัตราคริลงมาได้ ซึ่งปัดป้องสวนกลับเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตอนที่มันอยู่ในร่างบังไคนะครับผมก็จะทำให้เราเน้นชัวร์ว่า ulti ของเราเนี่ยจะมีการติด cri อย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราบิวดีๆเนาะตรงนี้มันจะได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นคู่กับไอเซนนะครับผมตรงนี้ก็ได้ผลนะเพราะว่าไอเซนเนี่ยเขามีการบังคับเอ่อให้เข้าสู่ท่าปัดป้องสวนกลับเราก็ได้อัตราคริจากตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ต่อไปอย่างที่สามก็เป็นการเพิ่ม level skill นะครับผมเพิ่ม damage จาก skill ต่อสู้ทั้งหมด ซี สี่ เนี่ยโอ้โหคือ damage แม่ง skill ต่อสู้มันค่อนข้างที่จะเบาไงผมก็เลยไม่ได้เฉียดสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะปลด สี่ ห้า สี่ หก ก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วแต่ตามงบประมาณของแต่ละคนนะครับผมสุดท้ายเลยก็คือทางด้านของตัวละคร bug อย่างไอเซนเอ่อผมจะต้องรีวิวไหมผมบอกได้เลยนะว่าคุณมีสนามรบตัวนี้เมื่อคุณจะเล่นคู่กับเงินเล่นคู่กับอิทิโกเล่นคู่กับทางด้านของตัวละครอะไรใหม่ๆในอนาคตทุกตัวพูดง่ายๆเล่นกับ ดี พี เอส ตัวไหนมันก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทางด้านของ buff โจมตีทั้งหมดใช่ไหมเพิ่มขึ้นนะครับผมเขาไม่ได้จำกัดสายว่าจะ buff สายวิญญาณนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องดีแล้วก็รูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขี้โกงตรงที่ว่ามันจะบังคับเพื่อนให้มีการปลดปล่อยไอ้ปัดป้องสวนกลับนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้มีการใช้คุโรอิซึงิก็คือ skill สนามรบไอเซนนั่นแหละเวลาสลับเป็นตัวละครอื่นแม่งบังคับปัดป้องสวนกลับโคตรที่จะดีเลยนะเว้ยแต่ปัญหาอยู่อย่างเดียวนะครับผมทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วก็คือทางด้านของอ่าไอเซนเนี่ยจำเป็นจะต้องปลดหนึ่งถ้าเกิดว่าเราปลดหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ไอเซนเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเก็บแรงดันวิญญาณอันนี้จำเป็นอย่างมากเลยนะผมก็เลยได้มีการปลดหนึ่งและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่มียังมี ซี ศูนย์ อยู่ถ้ามัน rerun มาจริงๆนะไปปลดหนึ่งนะครับผมตัวละครตัวนี้ยังไงก็คุ้มค่ายาวๆเนาะขนาดผมแบบยังไม่ได้ปลดตาประทับสามสิบอะ <laughs> แม่งก็ยังเก่งเลยเว้ยถ้าเกิดว่าปลดไปแล้วมันจะเก่งขนาดไหนวะอ่ะตัวละครไอเซนก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครสนามรบที่มี damage ส่วนตัวที่สูงนะครับผมแล้วก็มีการ buff เพื่อนได้อีกด้วยอืมแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมว่าจะต้องการไหมตัวละครตัวนี้คือ มีใครไม่ต้องการวะ <laughs> มีใครไม่ต้องการอีกไหม อาร์ ซี สอง นะครับผมก็ทำให้ damage สายวิญญาณของตัวละครใช่ไหม อ่า damage สายวิญญาณตัวละครโอเคนะครับผมก็ buff ทางด้านของตัวละครอย่างโทชิโร่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นกับโทชิโร่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ buff ไอเซนกันละกันนะครับผมให้ไอเซนเนี่ยตีแรงมากยิ่งขึ้นเนาะเวลาเล่นกับตัวละครอื่นๆอืมเพราะว่าเขา damage ส่วนตัวเนี่ยสูงมากๆเลยนะการโจมตีปกติการปัดป้องสวนกลับผมแม่งคุ้มทุกซีอ่ะไอเซน <laughs> ตอนนี้จะมีน้องเนลอีกตัวหนึ่งและที่บอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวละครคุ้มอีกตัวหนึ่งถ้าตัวละครในอนาคตไม่ว่าจะเป็น งินนะครับผมอ่าตอนนี้ก็มีเคมปาจิแล้วใช่ไหมที่เป็นการโจมตีแบบ damage ผิดปกติ ถ้าตัวละครในอนาคตอ่ะมันมีการเข้ามาหรือผมเคยพูดไปแล้วไปดูทางด้านของน้องเนวในคลิปที่แล้วก็แล้วกันผมอธิบายไปแล้วไม่อธิบายซ้ำเนาะเกี่ยวกับน้องเนวจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับส่วนตัวของไอเซนคือความคุ้มค่าทั้งหมดนะว่าเอาตัวละครอะไรดีไอเซนแม่งผมยกให้ tier หนึ่งไปเลยนะครับผมไม่มีใครเทียบได้รองลงมาก็จะเป็นทางด้านของงินนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของโทชิโร่กับอิจิโกะนะครับผมก็เลือกเอาเนาะถ้าเกิดว่าผมจัด tier ไว้เป็นประมาณนี้ว่าตัวละครไหนเนี่ยมันน่าสุ่มอืม ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าได้ด่าไอ้ปัญญาอ่อนนะครับผมตอนต้นคลิป <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนครับผม Goodbye ทุกคน